โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Khaopun Story นะครับ วันนี้มาดูจักรยานมือสองนะครับ Landbike วันนี้ลงไป300 คันนะครับ ไม่มีแม่บ้านนะครับ ไม่มีแม่บ้านจักรยานที่แบบว่า ผมว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะผมทำอยู่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นผมไม่ได้ทำแล้วนะครับ จักรยานที่อื่นนะผมทำอยู่ที่เดียว Landbike นะครับ member นะครับ การันตีได้นะครับ จักรยานมือสอง ไม่ต้องคัดเกรดหรอก เอาแค่ มีขายก็พอนะครับ ก็ทุกที่ก็มาซื้อที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bianchi นะครับ Bianchi Cannondale
ช่วยยัง
ยางเหลือกลุ่มนี้เหลือตรงนี้ เยอะมาก
เยอะมาก <laughs> เป็นไง โอ้โหผมมาถ่ายตั้งแต่เช้ายังไม่ทั่วเลยขอโทษนะผมยังเข้าไปดูไม่ครบทุกคันเลย
พี่ผมว่าพี่น่าจะได้เป็น10คลิปแล้วมั้ง
โอ้ดูไม่ทั่วหรอกมันเยอะบางทีผมอยากจะสแกนเป็นคันๆนะ บางทีไปเจอ
อยากจะหยิบออกมา
บางทีไปเจอคันหนึ่งสวยโหล่อไปสัก5 นาทีแล้ว คาร์บอนสวยๆไปดูชุดมันอะนะ
ครับ
บางทีแบบ เป็นจักรยานที่แบบว่าที่เราไม่เคยเห็นนะเนาะ
พี่สายพับอยู่แล้ว สายพับสายเล็กอยู่แล้ว เนี่ยคันนี้สวยไลเล่คันนี้
ใช่ใช่ไหมมองตาเดียวกันเลยไหม
มันสีมันแบบ
เจอปั๊บนะ
สะดุดตา
อันนี้120นี่
ใช่ สวย
อืม
สภาพสวย เขาเก็บงานมาดีด้วย
ลายเล่นะ อืม นี่นะ
เอาไปแล้วไม่ผิดหวัง
บางคันเห็นกระเป๋าผมเปิดดูนะเผื่อจะเจอทองสัก10 บาท ผมเจอที่พับอะไรนะ
มันมีอยู่นะ
เจอขา
มันมีอยู่นะ มีอยู่ตรงนู้นอะ มาพร้อมกับนั่นนะครับ เผื่อเขาแบบลืมมาลืม
ได้แล้วนี่ไงพอหานี่อยู่เหรอ หน้าล่ะ ข้อมูล
เนี่ยไปดู
สารจักรยานเลยนะ
ไลเล่บ้าง มีหลายแบบหลายแบรนด์นะครับ ก็ Dahon นะนี่ Dahon 20 นิ้วนะครับ Dahon 20 นิ้ว Route Boardwalk ดูไม่หวาดไม่ไหวเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลุ่มนี้ ตัวนี้ก็อยู่ใน โซน 20 นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็น ขาไก่นะครับ ตัวนี้แปลกหน่อยเป็นแบบสายพาน อันนี้ลิงก์7 speed Geos Giant นะครับ อันนี้จะเป็น เหมือนทรงบอมตันเลยเนาะ สวยครับคันนี้สวย ใหม่สภาพใหม่เลยอะ
นี่เคยเห็นไอ้นี่ไหม
ที่ล็อกอ่ะ ที่ล็อก
ล็อกอะไรมันเนี่ย อะไรมันขนาดนี้มีรหัสด้วยเหรอ
รหัสไงล็อกรหัสไงพี่
โอ้แล้วนี่มันอะไรครีมด้วยเนี่ย ไม่เคยเห็นนะ ติดจักรยานพับมาเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Specialized นะครับ Specialized เค้ก Pinarello สีแดง ชุดขับเป็น Tiagra นะครับ เทิร์น แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย มองไม่เห็น นี่สวยอันนี้สวยครับเป็นแบบดิสของใหม่470เฟรมอลู470 XT Cannondale อันนี้ก็สวยครับคันนี้ Ford อุ้ยนี่เทพว่ะ ชุดขับแล้วเนี่ย105เฟรมยังใหม่คันนี้เอาไปไม่ผิดหวังนะครับผมบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน เห็นแล้วอยากได้เลยเกิดกิเลสเลย105นะครับ อ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคนไหนสนใจจักรยานมือสองนะครับ ทักมาได้เลยครับแลนด์ไบค์พุทธมณฑลสาย 6นะครับ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุด มีหลากหลายแบบหลายสไตล์นะครับ5คันแรก ราคาส่งทันทีแน่นอนครับผม ทางเข้าวัดไร่ขิงครับแอด สายไร่ขิงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและฟังก็แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าขอบคุณครับ